เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่เกม จี ที เอ นะ San Andreas นะวันนี้ก็ไม่ได้มี mod มาแจกเป็นเช่นเคยครับ แต่ว่าวันเนี้ยนะ ก็คือ จะมาทำภารกิจนะพอดีผมก็กำลังทำ save ที่จะเล่น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำ save ที่จะเล่น แบบว่าชีวิตจริงอยู่นะครับนะ ซึ่งผมก็ต้องการ save ที่ภารกิจครบหมดแล้วก็ตังค์มีน้อยนะครับนะ เพราะว่าไปหาโหลด save ที่ภารกิจครบก็มีแต่ตังค์กับเก้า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 นะครับนะมีตังค์ตันนะครับ ผมต้องการ ตังค์ที่มันแบบว่า น้อยๆนะครับนะเพื่อที่จะทำภารกิจหรือว่าเล่นแบบชีวิตจริงนะครับนะโอเค วันนี้ผมก็จะต้องมาทำ save เองนะซึ่งผมทำ save เหงาๆมา ผมก็คิดว่ามันน่าเบื่อ ผมก็เลยอยากลองมาทำแบบว่าอัดคลิปนะครับ ให้ทุกคนได้ดู react เวลาผมทำภารกิจ หรือว่าเวลาผมเล่นภารกิจว่าผมเล่นยังไง หรือว่าผมแบบว่าเล่นกากแค่ไหนหรือว่ามีเป็นยังไงบ้างเวลาผมทำภารกิจในเกมนี้นะไม่ใช่แค่แบบว่าโชว์ mod แจก mod นะแต่ว่า เวลาเล่นในเรื่องทำภารกิจเนี่ยผมเล่นยังไงนะในวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับนะมาลองมาดูกันว่าถ้าเกิดผมไม่ได้แจก mod เนี่ยช่องผมจะมีคนดูหรือเปล่านะถ้าเกิดผมเล่นเกมเฉยๆไม่ได้มี mod มาแจกนะครับนะคนดูทั่วไปจะมาดูหรือเปล่าเห็น เวลาคลิปแจก mod นี่คนดูเยอะๆใช่ไหมเขาเขามาเอา mod ไงเขาไม่ได้อยากรู้ว่าคลิปเนี่ยเขาจะมาดูผมด้วยใจหรือว่าเขาจะ มาดูช่องผมแค่หวังเอา mod นะครับนะคลิปนี้ก็จะเป็นตัวพิสูจน์ละกันเนาะว่า อะไร ว่าเป็นยังไงนะครับนะก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นภารกิจปล้นนะครับนะ ภารกิจปล้นที่เราจะไปปล้นกับเรเดอร์นะครับนะซึ่งจากการที่ผมไปหาข้อมูลมาคือ เรเดอร์นะจะพาเราไปปล้นชายที่แบบที่เขาตาบอดนะครับแต่ว่า เขาเน่ะเป็นทหารเก่าแล้วเขาก็มีอาวุธอยู่ในบ้านเยอะแยะด้วยนะครับนะ เราก็จะไปปล้นมานะครับนะ
When the hell is it?
โอเคเราไปกันเลยนะครับนะ
Get in.
อุ้ยโอ้เชี่ยโอ้โหกดผิด อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มามาถึงนี่ก็แบบโอ้ทรงไปหมดแล้ววะ อย่าไปหวังเลยว่าจะปล้นเสร็จเออหยอกเล่นนะครับนะ โอ้มาถึงฟอร์มมาแล้ววะล้างไม่ดีเลยว่ะทุกคน โอเคหยอกเล่นนะโอเคเจ็ดนาทีเหลือๆนะผมบอกเลย
Always
Daylight เนี่ยโอ้เจ็ดนาที
Shut up. You can't stop me. Who can't? Whatever.
เอ่อขับตามถนนไปนะครับนะ ฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคได้ได้ได้ ภารกิจนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะเพราะว่ามันต้องแบบว่าอาศัยการเป็นตีนแมวนะครับนะแล้วก็ค่อยย่องย่องไปเอาเอาแบบว่า เอาปืนนะครับนะเอากล่องของอย่างละอันอย่างละอันนะครับซึ่งเราสามารถฆ่าชายแก่ได้นะครับอันนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วนะแต่ว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตไม่ฆ่าให้ดูแล้วกันนะเพราะผมไม่มีอาวุธระยะไกลนะเพราะว่าใช้ปืนนะมันน่าจะฆ่ายากนะครับนะ ตอนที่ผมฆ่าผมก็ใช้มีดหรือว่าใช้ดาบฆ่าผมจำไม่ได้ละ มันเลยฆ่าง่ายนะเพราะว่าใช้ปืนฆ่าเนี่ยไม่รู้มันยิงเมื่อไหร่มันจะตายนะครับนะเอามีดฟันนี่สองทีตายเลย เอาปืนยิงนี่โอ้โหไม่รู้อะงั้นผมคลิปนี้ผมจะไม่ฆ่ากันแล้วกันนะครับนะ ผมจะปล้นออกมาให้ครบทุกกล่องแล้วก็ กลับนะครับนะ มา โอ้ห้านาทีหกนาทีผมว่าเหลือๆวะ จริงเหลือๆเวลาเหลือๆบอกเลย
Let's storm the place.
Hold up.
ไปไอตีนแมวตีนแมวมาแล้วไอตีนแมวมาแล้ว กล่องแรกเลยครับใกล้ๆกันเลยเนี่ยไอไอไอหลอดข้างล่างไอหลอดข้างล่างเวลาก็จะเป็นความเสียงดังแล้วถ้าเกิดมันเต็มหลอดมันก็จะทำให้เราแบบว่า เหมือนว่ามันลุงมันก็จะด่าเรานะครับถ้าเกิดเราเสียงดังไปเนาะ ซึ่งถ้าเกิดหลอดมันเต็มรอบแรกลุงมันก็จะแค่ด่าเราเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดหลอดหลอดเต็มรอบสองมันก็จะ มันก็จะด่าเราอีกก็ผมจำไม่ได้แล้วผมเล่นนานแล้วอะแต่ว่ามันต้องสักประมาณสอง รอบมั้ง
Keep it coming, C J.
มันต้องต้องประมาณไม่สองรอบก็สามรอบนะมันถึงไอ้ลุงมันถึงจะมาไล่ยิงเรานะครับนะ นั่นแหละ จริงๆไม่ต้องอะไรอุ้ยชีดโอ้โห
Get off my ridge, you Viet Cong bastard!
สัตว์เอ้ยเฮียกดผิด เมื่อกี้ขออนุญาตนะผม <laughs> กดกระโดดเพื่ออะไรวะเนี่ย เอายกดิแต่ว่าจริงปกติผมจะเวลาผมเล่นรอบแรกผมจะไปกล่องไปเอากล่องที่มันไกลๆก่อนนะครับนะไปเอากล่องในห้องนอนของไอ้ตะลุงก่อนนะค่อยมาเอากล่องตรงนี้นะครับนะคือปกติเวลาผมเล่นอะนะ แต่วันนี้ไม่เป็นไรเอากล่องใกล้ๆก่อนละกัน ไม่ได้มาเล่นนานเลยภารกิจเนี่ย แต่ก็คิดถึงนะชอบชอบชอบ
What I tell y'all? He making a killing.
มาเวลาเวลาปะเราจะขึ้นละ ปุ๊บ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 อุ้ย ปุ๊บ โอ้ห้านาทีผมว่าเหลือๆวะ ชิวๆบอกเลยว่าชิวๆภารกิจนี้มันชิวๆครับทุกคน เดี๋ยวอาจจะไปเล่นสองภารกิจเลยนะนะเพราะว่าเรเดอร์รู้สึกว่าจะมีให้ทำสองภารกิจนะในรอบนี้ ภารกิจนี้แล้วก็น่าจะเป็นภารกิจอายกเครนมั้งถ้าถ้าผมจำได้นะเราจะไปปล้นค่ายทหาร ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะถ้าเกิดจำไม่
You a natural housebreaker, homie.
ผิดอ่ะ ไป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  ผมจะปล้นมาให้ครบทุกกล่องเลยนะนะเอาให้ไอ้ตะลุงเนี่ยแบบว่า หรือว่าตกใจกันไปเลยแบบว่าจะอุ้ยชิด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 เมื่อกี้เผลอวิ่ง โอเคโอเคว่าสี่นาทีผมเหลือเหลือว่าเหลือเหลือว่า แต่เล่นมากก็ไม่ได้นะนะเดี๋ยวพลาดมาชิบหายเอา โอเค
There's plenty more in there, homie.
ไปไปตีนแมวตีนแมวมาแล้วตีนแมวมาแล้วตีนแมวมาแล้ว นี้มีประมาณสองกล่องใช่ปะโอเคถ้าจริงๆเราปล้นกล่องนี้เสร็จแล้วเรากลับบ้านเลยก็ได้นะนะเราไม่ต้องฝืนปล้นต่อก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครห้าวหน่อยก็มาอีกกล่องหนึ่งก็ได้นะนะ เราก็สามารถฆ่าลุงได้เหมือนกันนะถ้าเกิดเราเหลือกล่องเดียวเราก็ทำเสียงดังๆให้ลุงมันลงมาแล้วนะเราก็สามารถฆ่าลุงได้นะครับนะ ถ้าใครหมั่นไส้มันอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าผมเอาแค่นี้ก็พอละสามนาทีผมผมกลัวมันไม่ผ่านอ่ะผมขี้เกียจมาเล่น take สองนะครับนะ ว่าเอา take เดียวผ่านไปเลยก็ได้ว่า มันเสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ปะไปเลยดีกว่า
Take it for everything you can get.
Let's get up out of here.
ปะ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 เลเดอร์ปะ พิว <laughs> โอเค เอาผมเราไปเปลี่ยนสีรถนะ ใช่ปะอุ้ยเชี่ยเชี่ยกูตก โอ้โห ดีนะไม่ระเบิดเราสวนเลนเนาะแป๊บ นึง
All right, now we straight. L B got a storage garage down in some for a family
โอเค ตีสามพอดีเลย
I'm on it. Seriously, Ryder, man.
อื มก็ว่าไปเมื่อก่อนผมก็ติด จี ที เอ มากเลยนะ
What?
อืม
And I give up the
ตอนนี้ก็มีเกมอื่นมาเล่น Last Day on Earth โน่นนี่นั่นนะครับนะพับ
Right there,
จี อะไรเงี้ย
Buster.
Forget it.
จริงเมื่อก่อนเด็กๆนี่เห่อ
Forget you, fool.
จี ที เอ มากเลยโหลดมาได้นี่คือเล่นทั้งวันนะครับนะผมก็เข้าใจแหละนะครับนะ
Did I hear something? Sound like the Buster complaining again.
คนแบบผมก็มีแหละใช่ไหมล่ะ
And I ain't talking to you.
เล่นไปก็เบื่อนะครับนะ จริงๆจริงๆผมก็อยากอัดคลิปนะผม บางคนก็ชอบผมว่า จี ที เอ หรือว่ามามาเอามอดผมว่า จี ที เอ อะไรเงี้ย นะครับนะ จริงๆก็ไม่ใช่มอดผมหรอกเอาไปเอาเขามาแหละแต่ว่า เอ้ยไม่ใช่ฝั่งโน้นเออ เกือบ โอเคนี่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  อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนสีรถเลยเหรอเออดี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 
You see, I told you, simple.
You see I told you said
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
โอเค You can perform break it ก็อ่านมั่วนะนะอย่าไปใส่ใจ นี่นะนะถ้าเกิดใครสนใจการปล้นก็สามารถเข้ามาขับรถคันนี้ได้นะแล้วก็สามารถทำอาชีพเสริมเป็นการปล้นได้นะนะแต่ว่าอาชีพเสริมนะอย่าไปสนใจในเกมเลยมอสมีเยอะแยะ
About what I said.
เดี๋ยวจะมารีวิวด้วยนะนะมอส คือบางมอสที่ผมอัพคลิปลงไปหรือว่าอัพแจกลงไปมันก็จะไม่ค่อยบางทีคนดูก็เข้าไม่ค่อยถึงนะเดี๋ยวผมจะเอามา ทำการรีวิวหรือว่ายังไงเออจะประมาณแบบว่า มารีวิว mod ผมช่องผมเองนะในการผมผมว่ายังไงคือในการที่ผมจะเอา mod ที่ผมมาว่าบางคลิปผมทำไม่ค่อยดังใช่ปะแบบทำคลิปแจกไม่ค่อยดังมาเล่นในชีวิตจริงนะครับนะเออเอา mod ที่ไม่ค่อยดังมาใช้มาเล่นในชีวิตจริงนะครับนะ คนดูจะได้เห็น mod แบบนี้ก็มีในช่องผมเหมือนกันบาง mod มันก็บาง mod คนดูก็เข้าไม่ถึงนะครับนะอันนี้ผมดูออกเลยว่าบางคลิปคนดูก็ไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า บางคนเขาก็ดูแค่ปกไงว่าเออ mod นี้มันน่าสนใจไหมอะไรเงี้ยบางทีคนบางคนเขาก็ไม่ได้อ่านหัวข้อหรอกว่า mod นี้มันเป็นความสามารถอะไรยังไงนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเล่นชีวิตจริงเดี๋ยวจะเอามารีวิวนะครับนะเอามาแบบว่าเอามาเล่นให้ดูนะครับ ว่าพลาดอะไรไปนะครับนะ เดี๋ยวคนเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยนี่เลยมาทำภารกิจต่อไปของไรเดอร์กันเลยนะครับนะรู้สึกว่า เขาจะพาเราไปปล้นใช่ไหมค่ายทหารที่เราต้องใช้รถเครนนั่นไม่เออ รถเครนบอกว่าแบกกล่องแล้วก็เอาเข้ารถนะครับนะ นี่
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Think I couldn't find that wet I buried.
<laughs> เอาต้มอะไรอยู่อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นภารกิจเอ้ยผมผมคิดผิดว่ะ พลาดขอโทษ แต่ไม่เป็นไรครับภารกิจนี้สนุกนะภารกิจนี้มันน่าจะเป็นการที่เราไปเอาของที่รถไฟแน่เลยถ้าที่ผมจำได้นะ
My driving? I ain't got the energy.
มันจะให้เราไปที่รถไฟนะแล้วก็ไปเอ่อมันจะมันเราอาจจะต้องไปโยนของนะครับแล้วก็จะมีคนขับรถกระบะเนี่ยรอรับของเรา ทุกคนก็น่าจะผ่านหูผ่านตาหรือผ่านตาผ่านหูกันมาบ้างแหละนะครับนะ
Homie a hard time.
นี่ภารกิจนี้เว้ยบอกเลยว่ามัน
Soldiers alive, nigga.
มันแน่มันแน่
Death?
Watch the road.
มาดูว่าผมว่าผมจะเล่นเทคเดียวผ่านไหมนะ อุ้ยจ้า ชาร์จเชือก เราเอารถแอบก่อนนะนะเดี๋ยวรถระเบิด
Got it first.
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เออมาอีกแล้วหายแล้วมันมาอีกเซตหนึ่งเลย
What's this? We got ballers
ยูซี่เลยนะนะ
party?
Looks like Tenpenny told
อุ้ยตัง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 
Man, we gon' smoke.
อุ้ยชิบหายรถระเบิด
C J.
โอเค ไปครับผมนะเราคือรถไฟเลยเราเราเราเตรียมโยนของเลยแล้วนะ นี่บอกเลยภารกิจนี้มัน Damn it What is อะไรสักอย่างเมื่อกี้ ใจเย็นครับคุณผู้หญิง
C J.
โอเคเขาให้เราโยนของเนาะ ปุ๊บมันเป็นมันเป็นระเบิดด้วยนะที่เราโยนไปเนี่ยเราต้องโยนระเบิดระวังระวังเราต้องชาร์จด้วยชาร์จด้วย ปุ๊บชิป นี่โอเคเก้า
I got it.
โอเคแปด เจ็ด
Nice throw.
หกแล้ว ห้า สี่อุ้ยอันนี้ระเบิดอันนี้ระเบิดอันนี้ระเบิด ชีต ชิปหายละ เฮ้ยรับดิเออ สามแล้ว รับ รับเออ เออรับเออ รับชิป เกือบ รับเออ very good <laughs> โอ้โหระเบิดเต็มคันรถเลย
Man, we got one time
ชิบหายละ ต้องไปเปลี่ยนสีรถด้วยนะครับนะ ฝั่งซ้ายเราขวา
Oh, shit!
อุ้ยอุ้ยคุณตำรวจคุณก็ใจเย็นชิป
Ain't never gonna catch this gangster, fool.
ไม่เอานะคุณ ตำรวจไม่เอาไม่เอา โอ้ย สามดาวเองฮอเลยเหรอใจเย็นสิ
Look out, fool! Pay attention!
ว้ายยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
Head back to Grove Street, fool.
โอเคแค่นี้ดาวก็จะหายไปแล้วพาเรากลับบ้านเลยนะครับนะ
C J, you driving like a bitch.
ภารกิจนี้ก็ใช้ได้ไม่เลวมันดีนะครับนะ อืม โอเคสามดาวหายไปละ เดี๋ยวแค่โคตรเป๊ะเอ้ยใครขับวะเนี่ยใครขับรถวะเนี่ยโหดเกินอ๋อต้องขับมาตรงนี้ด้วย อันนี้
Damn, homie, your stuff is tight.
มือนั่นนั่นนั่
L B's coming over to stash the shit.
น แล้วก็ขนระเบิดมานะน่าจะเป็นกล่องระเบิดกับกล่องอาวุธด้วยนะครับนะกล่องไม้
Okay, later then.
น่าจะเป็นน่าจะเป็นกล่องอาวุธนะ
For life, C J. For life, you heard?
กล่องเหลืองๆน่าจะ เป็นกล่องระเบิด โอเค สวยเฮ้ยเหลือภารกิจหนึ่งผมว่าผมทำให้ครบเลยดีกว่านะครับนะ ภารกิจไปปล้นกับเรเดอร์เนี่ยทำให้มันครบๆไปเลย เนี่ยเนี่ยล็อบปิดเนี่ยแหละน่าจะเป็นภารกิจที่เราไปปล้นค่ายทหารนะครับนะปะ ไปเนี่ยแหละ อันนี้เดือดบอกเลยว่าเดือดของจริง
I'm a Rusty Brown donut eating gangster.
ไปทุกคนนะ เฮ้ยเราเราขับข้างหลังดีกว่า
You think you can roll this van without killing us?
นี่มาดูว่าผมว่าผมภารกิจนี้ผมจะเล่นเทคเดียวผ่านหรือเปล่านะ
Hey, Ryder, how we get this van? You wasn't outside when I came through.
แต่ระดับผม ว่าผมเล่นผ่านอยู่แล้วพอดีโปรอยู่แล้วนะ ครับนะโปรไม่ใช่โปรนะ professional เออฟังให้มันจบ
L B, a lot.
โปร เปอร์อะไรโอ้ไร้สาระโปรแบบ
I like see.
Give it a rest, man.
โปรแบบนั้นนะแบบอย่า บอกเลยว่าอย่าไปโปรนะครับนะ
I lost my little brother, and now I lost my mom.
โปรแบบกด ภารกิจกดทีเดียวภารกิจ ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
Don't matter how much shit the city throw at you, C J, you gotta stick by your homies.
อืม พอดีพี่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว <laughs> อุ้ย มาถูกทางเปล่าเนี่ย เออถูกเออถูกแหละถูกแหละ นี่ แหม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 เรามาตอนสิบโมงเลยนะตอนเช้า ไปตอนเช้านั่นแหละดีแล้ว เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีมอสจริงๆก็มีนะแต่ว่าผมจะทำแก้ตัวก็แล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าคนจะเล่นหลุดกันเยอะนะสำหรับไอตัวเกมที่ผมแจกไปที่เป็นตัวเกมที่ผมใช้นะนะเดี๋ยวจะทำมามาให้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะนะสำหรับคลิปนี้ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าจะมาทำแก้ตัวให้นะนะเพราะว่าเห็นคนบอกไปเยอะว่าหลุดบ้างอะไรบ้างนะ
What's wrong with You, man.
เดี๋ยวจะมาทำแก้ตัวให้ละกันนะครับ ไม่ต้อง เสียใจ เดี๋ยวมีแน่นะ แต่ว่าตัวเกมของผม อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่าตัวเกมของผมทุกตัวมันต้องใช้ โอ บี บี นะครับนะ แล้วผมขี้เกียจมาอัดไอไฟล์ หนึ่งจุดเจ็ด กิกให้ทุกคนอ่ะ คือมันจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับนะ แต่ นั่นแหละ มัน มัน มันใช้ได้ทุกตัวนะครับ โอ บี บี ของ ตัวไหนก็ได้ ที่มัน มัน มันเล่นกับตัวเกมของผมได้ทุกตัวนะครับนะ อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ว่า โอ บี บี ตัวไหนก็ได้ แค่ไปโหลดมาจากช่องไหน หรือว่าจากแหล่งไหนก็ได้นะครับนะ ขอให้มันเป็น โอ บี บี เกม gta san นะครับนะ มันเล่น มัน มันใช้ได้หมด เนาะ ค่อยเราปีนข้ามไปปลดสวิตช์นะครับ รู้สึกใช่ปะภารกิจนี้ถ้าจำได้ มีทหารด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว เอาจริงๆอะ
Yeah, it's all good.
อะไรทำอะไร
Nice job, C J. Thought that was a suicide mission for sure.
อุ้ยอุ้ยมีอีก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 
Yeah, open for business. Back that van up in here.
มีอีกตัวหนึ่งรู้สึก
Yeah, welcome to the family.
เป็นไงนี่สเต็ป พับจี หยอกหยอก ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่เชิงสเต็ป มันไม่ใช่สเต็ป พับจี สเต็ปมั่ว มั่วนิ่ม มา
I watch our backs while you use the forklift to collect the crate.
นี่แหละครับ เราเป็นภารกิจที่เราต้องทำเนาะ ปึ๊บ นี่แมนแมนแมน จริงๆภารกิจเราไม่ใช่แค่ทำให้ไม่ไม่ใช่แค่เอาแค่ ขนกล่องนะภารกิจ
Okay, homie, let's start this shit up.
เราต้อง ป้องกันเรเดอร์ไม่ให้เรเดอร์ตายด้วยนะ ถ้าเกิดเรเดอร์ตายภารกิจก็ fail นะครับนะ นั่นแหละ อืม แม่งสร้างปัญหาให้กูชิปเลยเรเดอร์เนี่ยมึง ชนกูปล้นไม่พอกูต้องปกป้องมึงอีก อืมมึงต้องปกป้องกูไม่ใช่หรือไง แต่ว่าอันนี้ผมได้ข้อมูลมานะ ว่าต้องปกป้องเรเดอร์ด้วยนะ ถ้าเกิดเรเดอร์โดนยิงเยอะๆเนี่ยมันตายได้นะ แล้วเราก็ภารกิจเราก็จะ fail เนาะ จริงๆผมไม่ต้องบอกคนทุกคนก็น่าจะรู้แหละใช่ไหม อืม พูดพูดไปงั้นแหละ พอดี คนเหงาอะไรเงี้ย สองกล่องได้ป่ะนี่ professional คนฉลาดเขาต้องทำกันนี้นะครับนะ โอ้ยแบกคนละแบกทีละกล่องอะไรว่าไร้สาระป่ะ จะบอกให้นะ
Shit, C J. Shit.
เชี่ยซีเจเชี่ย เชิด ชิดเลยเหรอเพื่อนใจเย็นนะ สุภาพหน่อยเรเดอ ร์สุภาพหน่อย
They got more crates outside, C J.
นี่ไงเลือดเรเดอร์เห็นปะ เอ้า หลักไม่ขึ้นเฉยเลย โอเค เออใครยิงวะ มึงยิงเหรอไอเรเดอร์ อ๋อไม่ใช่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  เฮ้ยมึงมาไงเนี่ย เหยียบแม่งดิ
It's too many damn weekend soldiers.
เออเหยียบมันนอน เออ เออ เออตายสักทีเออทหารโคตรกากเลย ฝึกมาจริงปะเนี่ยทหารได้กากจริง ฝึกนี้ไม่ต้องเป็นทหารหรอกนะครับนะ <laughs> หยอกครับผมหยอกเล่นนะ อย่ามาดราม่าอะไรเลย <laughs> แมน โอเค รู้สึกว่าจะผ่านแบบชิวๆเฉียดๆนะไม่เฉียดเฉียดหรอกก็คือชิวๆเลยแหละ ชิวๆโอ้ชิบหายละเรเดอร์เลือดเหลือน้อยละต้องรีบนะนะ
They crawling out the woodwork. Come on, C J. We got enough.
หายแล้ว ไง
C J, get up front and drive us out of here.
โหเวยเอ้ย ยืนรออะไรครับ โอเคนะปะ โหมีรถทหาร ตามมาด้วยกี่
They got a storage garage up in Willowfield.
คันวะนั่นอะ
Go!
แหมพอ ตอนพอตอน
Damn, man, these idiots just don't give up.
ไอ้นั่นน่ะไม่ไม่ไม่เอารถบุก มานะแต่พอตอนนี้เนี่ยเอารถขับ
What's happening back there?
This part-time soldiers got a chip on their shoulder.
ตามนะ เดี๋ยวจะ เชื่อ
Nice rhymes, man.
นี่ปล้นบ้าน
Hey,
อาหารเก่ามันแบบเชยไปแล้วนี่ต้อง
a little help tossing crate.
ปล้นละปล้นค่าย
All right, check it out.
ทหาร
Sound the horn, I throw a crate at 'em.
คิดได้ไอเรเดอร์นี่มึง ไรเดอร์เรเดอร์ เฮ้ยขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไปแหละ <laughs> เออเราต้องอ้อมไปไม่เป็นไรนะนะ แมน ขับรถก็ไม่เร็วเนาะ
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie.
ปึ๊ บ
If that's what you want.
ลบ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 โอ้ยชิบหายแล้วไม่ใช่ทางนี้ไม่ได้
Whatever you say, you don't know what's going on.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
ชิปแล้ว ติด เปนเอ้ย
We got the gun.
ขอบใจที่ชวน ช่วย
You ain't no gangster, homie. You, you, you what, smooth? You don't want no smoke.
ได้แค่บัมเหรอเก่งแค่บัมบอกว่าทหารอะ ชิปละลอก
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie.
แตก ไม่เป็นไรนะ
What you could do if it gave you a hit first.
โง่ หยอกหยอก
I ain't listening to you, Carl.
หยอกหยอก เฮ้ยเราจะถึงแล้วโอ้โหแตกหนึ่งล้อนี่กำลังเล่น จี ที เอ roleplay แตกหนึ่งล้อตำรวจกำลังตาม ไหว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  เฮ้ยแตกหนึ่งล้อไม่เป็นไรจิ๊บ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 เฮ้ยแตกหนึ่งล้อจิ๊บจิ๊บโอ้ขอโทษยาม ขอโทษ นี่
That shit was tight.
Tight?
โอเค
Man, that shit was shit.
อาวุธมันในคลังของเอเมดนะครับ
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
นะไม่ใช่มันจริงๆมันเป็นคลังของเรานะครับนะ จริงๆภารกิจนี้ที่ผมไปฟังมาเขาบอกว่าเรเดอร์มันบ่นประมาณว่าแก๊งเรานะมีแต่ปืนกากๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเราไปปล้นค่ายทหารนะครับนะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเนื้อเรื่องของ เอ่อ ไอ้นั่นนะ ของภารกิจนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ แล้วก็จะจะมาสังเกตนะว่าจะมีคนมาดูหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้นะ นั่นแหละก็จะมันก็จะพิสูจน์เป็นข้อพิสูจน์นะ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คนที่ดูคลิปผมนี่มาดูด้วยใจหรือว่ามาดูเพื่อเอา mod นะ แต่ผมคิดว่าก็เขาก็ต้องเอา mod แหละนะครับนะ ก็มันก็ไม่แปลกหรอกนะ ผมก็ไม่ได้อะไรหรอกแค่ทำขำๆเฉยๆโอเคครับผมนะ ก็บ๊ายบายแล้วกันนะคลิปหน้าก็เจอกันนะ จะเป็นคลิปเกมอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับนะ ก็ตามใจผมนั่นแหละนะครับนะ บอกแค่นั้นแหละ โอเคครับผมเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ